สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบวัตถุมงคลนะครับ รุ่นร้อยปีครับของหลวงพ่อรวยปาสาติโกนะครับออกวัดปราสาทอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ไปสร้างอุปถัมภ์ศาลาการเปรียญวัดปราสาทนะครับ กับนี่ครับพยันนี่เดี๋ยวดูพยันก่อนพยันที่โชว์อยู่นะครับใครจะสนใจก็ผืนละสองร้อยบาทราคาจองห้าร้อยบาท นะครับนี่พยันนี่ครับพยันนะครับ พยันนี่ขนาดเนี่ยสิบสองคูณสิบหกจุดห้านิ้วนะครับผ้ายันรวยเงินล้านสีทองนะครับจำนวนการจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืนนะครับราคาจองห้าร้อยบาทนะครับนี่ นะครับ นี่ มาเดี๋ยวพยันนี่ก็สวยโอ้โหผมเคลื่อนได้ไหม ให้เห็นเต็มได้ไหมนี่นี่พยันนะครับ พยันขนาดก็พอสมควรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกับ ที่จะให้ดูวันนี้เป็นชุดกรรมการพระปิดตานะครับราคาต่ำกว่าจองแน่นอนนะครับ ราคาต่ำกว่าจองแน่นอนนี่ครับ วันนี้นี่ครับมีปิดตาชุดกรรมการเล็กนะครับ ราคาจองเนี่ย สองพันห้าร้อย บาท จัดสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับ นะครับเป็นปิดตา เนื้อผงธูปโรยงาช้างหน้ากากเงินลงยานะหนึ่งองค์ แล้วก็เนื้อผงใบลานหน้ากากทองทิพย์ลงยาเนื้อว่านเสน่ห์จันทร์นะครับหน้ากากทองทิพย์ลงยาและเนื้อ ไม้ตะเคียนพันปีหน้ากากทองทิพย์ครับอันนี้ ชุดละ สองพันห้าร้อย บาทนะผมแบ่งไปเลยชุดละ หนึ่งพัน บาทครับใครจะเอาเอาได้เลยนะแล้วก็จะมีหนึ่งชุดก็เป็นอีกหนึ่งรายการเป็นรายการชุดของขวัญครับจัดสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าชุดราคาจอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชุดนี้เอาไปที่ เจ็ดร้อย บาทแล้วกันนะครับชุดนี้ก็จะเป็นเนื้อเกสรหน้ากากสามกษัตริย์เนื้อผงพุทธคุณพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะโอ้โหมวลสารดีนี่ หน้ากากกะไหลทองพ่นทรายองค์ที่สามเป็นเนื้อผงใบโพนะครับหินพาน เนื้อผงใบโพ นิพพานนะครับหน้ากากกะไหล โอ้โหกะไหลเงินพ่นทรายแล้วก็สุดท้ายเป็นเนื้อเงินผงเนื้อผงพุทธคุณโรยผงตะไบทองมวลสารเก่าหลวงพ่อรวยปีสองห้าสามหกอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับกล่องกล่องก็จะได้กล่องกระยะกล่องกระดาษอย่างนี้ไปด้วยเลยนะครับกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับเขียนว่า พระปิดตารวยปลดหนี้นะครับนี่หลวงพ่อรวยปีหกห้าวัดปราสาท นะครับข้างในก็เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีอันนี้ซีนอย่างนี้ซีนอย่างดีอยู่นะครับนี่ซีนอย่างนี้อันนี้หมายเลขสองหนึ่งนะครับ นี่มาเดี๋ยวผมแกะหมายเลขสองหนึ่งให้ดูหน่อย นะครับนี่หมายเลขสองหนึ่งอาจจะเป็นซีนอย่างนี้ในในกล่องเลยนะครับแบ่งให้ เอฟ ซี ไปเลยชุดละ หนึ่งพัน บาทแล้วกันอะนะครับมา เลขเดียวกันทั้งหมดนะครับ มาดูองค์ดาราก่อนเลยแล้วกัน องค์ดาราครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอซูมเลย นะครับผ้ายันผืนละสองร้อยบาทนะใครสนใจผ้ายันหลวงพ่อรวย นะครับขนาดนี่ครับนี่ครับหน้ากากเงินลงยานะครับพระปิดตารวยปลดหนี้นะ ด้านหลังก็โอ้โหเป็นยันนะครับนี่ โอ้โหตอกเลขโค้ดด้านล่างนี่ครับหมายเลขสองหนึ่ง โอ้โหนี่นะใครชอบปิดตางานหน้ากากจัดไปเลยนะครับนี่ แล้วก็ ที่เหลือเป็นเนื้อหน้ากากทองทิพย์และมวลสารนี่ดีแน่นอนนะครับ ตอกเลขโค้ดด้านล่างเหมือนกันนี่นะครับ แล้วก็นี่หน้ากากนะครับนี่คือชุดกรรมการใหญ่ ส่วนชุดกรรมการเล็กนี่ชุดกรรมการเล็กมวลสารดีนะมีมวลสารของของหลวงพ่อรวยปีสามหกและหลวงปู่โต๊ะด้วยนะนี่ครับหน้ากาก สาม เค นี่ครับ หน้ากากชุบเงินหน้ากากทองทิพย์และนี่มวลสารพุทธคุณ นะครับโอ้โหเนี่ยนะใครสนใจก็อันนี้เป็นเลขเดียวกันหมดทั้งหนึ่งสามเจ็ดเลยนะครับ รุ่นนี้ใครจะ เช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับพระปิดตานะครับรุ่น รวยปลดหนี้นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ